เจื้อน้องกู้อย่างเลย อ้ายจะบ่กิ๋นเหล้า อ้ายจะบ่เข้าบ้านเดิกแหมเนาะ เนาะ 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 บ่ ดีกั๋นเนาะ ดีกั๋นเนาะ
บ่
ดีกั๋นเนาะ
เลิกก็คือเลิก
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ตั๋ว
โอ๊ย อะหยังแหมเนี่ย
โอ๊ย
โอ๊ย
ตั้งสติ ตั้งสติ เฮาฮักกั๋นเหมือนเก่าเนาะ เนาะ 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 อ้าย บ่ อ้ายจะทำตั๋วใหม่
เลิกก็คือเลิก ไอ้หนาน
อ้ายจะไปกิ๋นเหล้า อ้ายจะไปแอ่ว อ้ายจะอยู่กับตั๋ววันค่ำคืนฮุ่งเลยเนาะ เนาะ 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 เฮาดีกั๋นดีกว่า ดีกั๋นดีกว่า รักกั๋นไว้เถิด รักกั๋นดีกว่าไหม เนาะ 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 เนาะ
ตั๋วสุดท้าย ฮะ ขนขวาหื้อตวยนะ
จ้า จ้า
เข้าใจ๋
จ้า ขอบคุณมึง เฮ้ย ลา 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 ลา